สวัสดีค่ะ Yana Tason ค่ะ วันนี้นาจะมาผัดหมูนะคะ ผัดหมูใส่ต้นกระเทียมนะคะ นี่หมูของเรานะ แล้วก็ต้นกระเทียมค่ะ ลงมือผัดกันเลย อันดับแรกเราหั่นกันก่อนนะคะ เราผัดเนื้อหมูใส่ต้นกระเทียมนะคะ มารับชมวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราผัดหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำซอสนะคะ น้ำซอสของเรานะ เราจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นเนาะ นาจะใส่เป็นซีอิ๊วขาวอ่ะ เอาช้อนมาตวงแล้วกัน 1 ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำมันงา เพื่อความหอมนะคะ เห็นชัดไหม น้ำมันงานิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วทีนี้ก็เป็นผงนัวนะคะ ผงนัวนี่แล้วแต่เราชอบนะคะ ใส่เยอะแซ่บเยอะนะ ทีนี้ก็น้ำตาลทรายแดง นาจะใส่ 1 ช้อนครึ่งนะคะ 1 ช้อนครึ่งนะ ไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็แป้งนะคะ แป้งเนี่ย แป้งข้าวโพดนะคะ เวลาที่เราผัดเทน้ำซอสลงไปเนี่ย เขาจะทำให้ส่วนผสมของเราทุกอย่างเนี่ย จะเป็นเหนียวๆนะคะ คือไม่เฮก็คือ ภาษาไทยว่าอย่างเนาะบัดทีนี้ ไม่ให้มีน้ำเยอะเกินไปนะคะ ให้เขาเป็นเหนียวๆนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ผัดแบบมีน้ำนะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะ กงน้ำไม่รู้อยู่ไหน อันนี้หมูนะคะ หมูที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะได้ผัดต้นกระเทียมนะคะ ทีนี้เรามาหมักหมูก่อนนะคะ อันนี้คือหมูที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาหมักนะคะ หมักหมูเพื่อที่จะผัดต้นกระเทียมนะคะ เดี๋ยวมาวางนี่ก่อน ใส่น้ำตาลทรายแดงนะคะ แล้วก็ผงนัว แป้งนะคะ อันนี้แป้ง แป้งข้าวโพด น้ำมันงา แล้วก็ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงนะคะ นี่เราก็หมักเลย วันนี้เราจะไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่าเราจะหมักแห้ง ทุกครั้งนาจะใส่น้ำเพื่อที่จะให้หมูนุ่มนะคะ แต่วันนี้เราหมักแห้งนะ หมักไว้สักประมาณ1ชั่วโมงก็ไปผัดได้เลยนะคะ จ้า รับชมต่อไปเลยค่ะ อ้าว เรามาดูส่วนผสมทั้งหมดเลยนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็มีเนื้อหมูแดงนะคะ หมูเนื้อแดงนะ เอาส่วนที่เป็นนิ่มๆนะคะ แล้วก็อันนี้ต้นกระเทียมนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้น้ำซอสนะคะ นาก็ทำให้ดูแล้วนะคะ น้ำซอสของเราไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าหมูเราก็หมักเรียบร้อยแล้วเนาะ มีพริกแดงจินดา พริกชี้ฟ้า แล้วก็กระเทียมบุบนะคะ ทีนี้เราก็ลงมือผัดได้เลยค่ะ นาเจียวน้ำมันหมูนะคะ เจียวน้ำมันหมู แล้วก็เอากระเทียมลงไปเลยนะคะ ผัดกระเทียมให้หอม เอาพริกลงไปนะคะ แล้วก็หมู ผัดให้หมู ใช้ไฟแรงเลยนะคะ จะผัดจนหมูสุกนะคะ ทีนี้นาก็จะใส่เป็นน้ำซอสนะคะ ผัดเลย นะคะ ผัดให้สุกเลย เมื่อกี้ใส่น้ำซอสไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ชิมรสนะคะ ใส่นี่เลย เราจะผัดแห้งๆนะคะ อันนี้ไม่รู้เรียกต้นหอมหรือต้นกระเทียมนะคะ ใหญ่มาก นะคะ ผัดจนเขายุบนะคะ ทีนี้นาชิมรสก่อนเนาะ เราชิมรสแล้วนะคะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วก็ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปบ้าน Yana Tason นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เนื้อหมูผัดต้นกระเทียม หรือต้นหอมใหญ่นะคะ จ้า ขอบคุณค่ะ อ้าว พร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ น่าทานมาก ต้นกระเทียมผัดเนื้อหมู หรือเนื้อหมูผัดต้นหอมใหญ่ แล้วแต่เราจะเรียกนะคะ โอเค จานใหญ่เลยนะคะ